สวัสดีค่ะ เรามาดูคำนิยามของคำว่า noun clause นะคะ Noun clause คืออนุประโยคที่ทำหน้าที่เสมือนเป็นคำนาม ประกอบไปด้วยประธานและกริยานะ Noun clause ประกอบไปด้วยประธานและกริยา แล้วก็ทำหน้าที่เสมือนเป็นคำนาม หลักของ noun clause นะคะ ใช้เป็นประธานหรือกรรมของประโยคเหมือนคำนามทั่วไป ใช้เป็นประธานหรือกรรมของประโยคเหมือนคำนามทั่วไป เช่น การใช้ noun ที่เป็นประธานของประโยคนะคะ การใช้ noun ที่เป็นประธาน เช่น His discovery was important. ตรงนี้นะคะ discovery การค้นพบของเขา was เนี่ย เป็นการค้นพบแล้วจึงใช้ was นะคะ กริยาที่เป็น tense อดีต ตรงนี้ noun ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ noun ที่เป็นประธาน ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค เรามาดูการใช้ noun clause ที่เป็นประธาน His discovery discovery ตรงนี้เป็นประธานของประโยค เมื่อเราใช้ noun clause นะคะ เป็นประธาน เมื่อเราใช้ noun clause เป็นประธาน จะเป็นประโยคดังนี้ What he discovered was important.
What he discovered, what he discovered ตรงนี้เติม ed discover ปกติ discovery นะคะ เมื่อเป็น tense ที่เป็นอดีตที่แปลว่าค้นพบแล้วนะคะเราก็เปลี่ยน y ตัด y ออกแล้วก็เติม ed นะคะ ปกติถ้าเราใช้เป็นในเรื่องของการเปลี่ยนคำนาม เอกพจน์เป็นพหูพจน์นะคะ เราจะเปลี่ยน y เป็น i และเติม es แต่ในกรณีนี้เราใช้เป็น tense อดีตนะคะ เราก็ตัด y ออกแล้วก็เติม ed ก็เป็น discovered ตรงนี้เขาเรียกว่า อนุประโยคที่ทำหน้าที่เสมือนเป็นคำนาม เติม ed เนื่องจากว่าค้นพบแล้วก็คือเป็นอดีตก็มาจากคำว่า discovery นะคะคำนี้ก็คือมาจากคำว่า discovery was ตรงนี้ก็คือเป็นอดีต สิ่งที่เขาได้ค้นพบเนี่ย มีความสำคัญ What he discovered was important. เพราะฉะนั้น noun clause เป็นประธาน จึงแปลว่าอะไรคะ noun clause คืออนุประโยคที่ทำหน้าที่เสมือนเป็นคำนามประกอบไปด้วยประธานและกริยา นี่คือประธาน subject บวกกริยานะคะ นี้บวกกริยา นี่ก็เช่นกัน ตรงนี้ก็เช่นกันนะ เป็นประธานของประโยค แต่อยู่ในรูปของ noun ที่เป็นประธาน ถ้าเป็น noun ที่เป็นกรรม เมื่อสักครู่เราพูดถึง noun ที่เป็นประธานนะคะ แล้วก็ noun clause ที่เป็นประธาน ทีนี้ noun ที่เป็นกรรม People believed his discovery ตัวอย่างนะคะ People believed his discovery. Noun ทำหน้าที่เป็นกรรม His discovery คนเนี่ยนะคะ people เนี่ยได้เชื่อในสิ่งที่เขาได้ค้นพบ believed ตรงนี้นะคะ believe เติม d เข้าไป ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นอดีตแล้วค้นพบแล้วนะคะ believe ปกติจะสะกด B E L I E V E เติม d นะคะ People believed his discovery. Noun ตรงเนี้ยเป็นกรรมของประโยค ถ้าเป็น noun clause นะคะ Noun clause ที่เป็นกรรม People believe People believed what he discovered. What he discovered นะคะ ก็จะคล้ายๆกันกับการใช้ noun clause ที่เป็นประธานนะ แต่ว่าถ้าเป็นการใช้ noun clause ที่เป็นกรรมของประโยคก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ People คนเนี่ยนะคะ ผู้คนเนี่ย believed เชื่อนะคะในสิ่งที่เขาเนี่ยได้ค้นพบ what he discovered นะคะ ตรงนี้ก็คือเติม ed เช่นกัน ตัด y ออกนะคะ แล้วก็เติม ed เพราะว่ามาจากคำว่า discovery เช่นกันนะคะ Discovered คำนี้นะคะก็มาจาก discovery แต่เมื่อเป็นอดีตแล้วก็เติม ed Noun ที่เป็นกรรมนะคะ ปกติเราจะใช้ทั้งหมดก็คือมี 3 รูปแบบด้วยกัน ขึ้นต้นด้วย that การใช้นะคะ ประโยคที่ใช้เป็น noun clause ประโยคที่ใช้เป็นคำนาม เขาเรียกว่าเป็นหลักการไวยากรณ์นะคะ จะขึ้นต้นด้วย that whether if และ WH หรือ how 3 รูปแบบนะคะ ก็จะมีขึ้นต้นด้วย that whether or if นะคะ WH หรือ how Noun clause ที่สมบูรณ์ต้องประกอบด้วยคำขึ้นต้นหนึ่งคำบวก subject บวกกริยาคำขึ้นต้นหนึ่งคำบวก subject บวกกริยา เดี๋ยวคำขึ้นต้นแบบเนี้ยแล้วก็บวก subject นะคะ จะไม่ว่าจะเป็น that whether or if หรือ WH question or how เนี่ยนะคะคำเหล่านี้แล้วก็จะบวกด้วย subject ก็คือประธานของประโยค แล้วก็บวกด้วยกริยา that whether who or whom when if which where whose why what how that whether who หรือ whom when if which where whose why what WH นะคะ WH question แบบนั้นแหละ แต่ว่าเป็น WH ที่ใช้ประโยคที่ใช้เป็นคำนามนะคะ how แล้วก็ how แล้วก็มีอะไรคะ ก็คือบวก subject บวก subject คือประธานของประโยคนะคะ แล้วก็บวกกริยา นี่คือการใช้หลักการของอนุประโยคที่ทำหน้าที่เสมือนเป็นคำนาม ทวนนะคะ Noun clause คืออนุประโยคที่ทำหน้าที่เสมือนเป็นคำนามประกอบไปด้วยประธานและกริยา จะมีการใช้ noun ที่เป็นประธานกับ noun clause ที่เป็นประธาน เราก็มาดูคำว่า noun clause คืออะไร เสมือนเป็นคำนามประกอบไปด้วยประธานและกริยา แล้วก็เป็น noun ที่เป็นกรรมนะคะ กับ noun clause เป็นกรรม นี่เป็นตัวอย่างของการใช้ประโยคที่ใช้เป็นคำนามนะคะ ขอให้สอบผ่านทุกท่าน โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ